สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะแอนก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบเปิดกล่องกันนั่นเองนะคะก็คือแบบว่าแอนไม่ค่อยได้มาทำคลิปแบบนี้ก็คือนานมากๆแล้วนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่าถือโอกาสนะคะมาทำคลิปเปิดกล่องนะที่แอนซื้อของมานะคะมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะว่าแอนซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่อย่างแรกเลยนะคะว่าแอนซื้ออะไรมาเนาะ สำหรับอย่างแรกนะคะก็เป็นกล่องนี้นะคะกล่องนี้จะเป็นของจากอ่า อันนี้แอนได้มาจากโปรของ แปดจุดแปด มั้งคะ อ่าอันนี้เป็นของเป็นสกินแคร์ของมามองนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าแอนได้อะไรมาบ้างเนาะ สำหรับอย่างแรกนะคะก็คือสิ่งที่แอนสั่งมามีตัวเดียวนะคะแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นของแถมนะคะ โอเคค่ะสิ่งที่แอนแอนได้มาอย่างแรกนะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นมามองนะคะ Red Energy นะคะ Recovery Serum นะคะตัวนี้ มันจะเป็นแบบ เซรั่มนะคะสีแดงแบบนี้นะคะตัวนี้ อ่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยขนาดอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้คือที่แอนอ่ะ ซื้อมาเนี่ยก็คือมันจะช่วยแบบ เติมเรื่องของแบบความชุ่มชื้นให้กับผิวอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็พวก aging อะไรพวกนี้นะคะก็คือแอนลองใช้แล้วแหละใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันดูแบบว่ายังไงอ่ะมันดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยแบบพวกริ้วรอยอะไรได้ค่อนข้างดีเนาะ โอเคมาอย่างต่อไปนะคะอันนี้ก็บอกเลยนะคะว่ามันเป็นเซตของแถมนะคะ ก็เซตของแถมก็เป็นเซตนี้นะคะก็เป็นเซตของมามองนะคะ Most Love Mini Kiss นะคะตัวนี้ก็จะมีเซตทั้งเป็นอ่า ก็จะมีทั้งโฟมนะคะแล้วก็เป็น water อ่าโทนเนอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้แต่ว่าเป็นแบบอ่า ขนาด เก้ามิลลิลิตร ให้นะคะเป็น Red Energy นะคะ Recovery Serum นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นตัว ครีมให้เรานะคะเป็นตัว Repair เนาะตัวนี้สีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามันก็แถมให้เยอะค่ะตัวนี้ค่ะ ที่ตัวเมื่อกี้ นี่มามองนะคะตัวนี้เป็นมามองบลูนะคะเป็นคาโมไมล์นะคะเป็น soothing นะคะ repair นะคะ repair ครีมนะคะตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นเซตแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวอ่าสครับนะคะตัวนี้เดี๋ยวแอนอ่านชื่อให้ฟังนะคะเป็นมามองนะคะ Pore Clean Stick นะคะตัวนี้ก็คือแอนเคยซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็เอามาใช้นะคะตอนนี้อยู่ในห้องน้ำเนาะมันก็ใช้ดีเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง อ่ามันจะเป็นตัวแบบ เป็นตัว stick อะค่ะที่เอาไว้ช่วยสครับแบบสิวเซียน แล้วก็แบบขัดเซลล์ผิวหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนี้แอนว่ามันใช้ดีนะ ก็เลยแบบเออเห็นมันแถมมาให้ด้วยก็เลยแบบว่ากดสั่งมาเลยนะคะ แล้วก็มาอย่างต่อไปที่ได้แถมนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวสีแดงๆเมื่อกี้แหละ จริงๆอ่ะได้มาห้าขวดนะคะ แล้วก็แอนเอาไปใช้แล้วหนึ่งขวดเนาะ ตัวมามองตัวนี้เลยนะคะ ขนาด เก้ามิลลิลิตร ก็คืออยากจะบอกว่ามันคุ้มมากเลยนะ อันนี้แอนได้มาแบบ ตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะ ได้มาที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือของแถม คืออยากจะบอกว่าของแถมคือคุ้มแล้วนะทุกคน แล้วก็มาตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้มามองนะคะ เป็นโรสนะคะ แบรมมิส เคียริงเซรั่ม ก็เป็นตัวเซรั่มเหมือนกัน ก็คือแอนจะใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ คู่กัน ก็ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ก็ให้ผิวแบบหน้ามันดูแบบกระจ่างใสขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ มาอย่างต่อไปเนาะ อันนี้ก็ได้มาจากเพจแบบซื้อทั่วไปนะคะ แล้วอันนี้เป็นตัวอ่า เป็นว่านหางจระเข้นะคะ เป็นเจลก็ช่วงนี้อากาศมันร้อนแหละ แอนก็เลยแบบใช้แบบนี้นะคะ ทาเป็นแบบบำรุงผิวไปแทนนะคะ ตอนนี้ คนไปดูนะ อันนี้แอนได้มาแบบถูกมากอะ ได้มาจากเพจนะคะ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็น Snail Go Snail Go นะคะ Volume Filler อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Snail นะคะ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเนาะ ก็ทำให้ผิวแบบรู้สึกแบบนุ่มขึ้นมาเนาะตอนนี้ แต่แอนยังไม่ได้ลองใช้นะ เดี๋ยวก็จะมาลองใช้กัน เพราะว่าครีมของแอนใกล้จะหมดแล้ว ก็เลยแบบใส่ตัวนี้มาเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัว skin นะคะ อาร์ เอ็กซ์ Lab นะคะ Micellar Sleeping Mask เนาะ ตัวนี้ก็คือแอนเคยใช้ไปแล้วแหละ ครีมตัวรีรันเนี่ย ตัวดังตัวนี้นะคะ แอนเคยใช้ไปแล้ว แล้วก็คือแบบว่าอันนั้นมันหมดไปแล้วแหละ ก็เลยแบบซื้อตัวใหม่มานะคะ มันจะเป็นตัวคล้ายๆแบบ Sleeping Mask เอาไปทาก่อนนอนนะคะ ก็คือแบบช่วยแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบนี้เลย ตอนนี้ใช้ดีค่ะ ใช้แล้วผิวมันดูแบบกระจ่างใส แล้วก็แบบช่วยแบบให้พวกรอยดำอะไรพวกนี้มันดูจางลงได้ด้วยนะคะ อย่างต่อไปค่ะ อันนี้เออเป็นตัวแป้ง แป้งตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นของสิรินะคะ ก็คือแอนเห็นแล้วแบบว่ามันดูน่าใช้มาก แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ก็คือช่วงนี้แอนจะไม่ค่อยได้ใส่แป้งพับเลย จะใช้แบบพวกเป็นแป้งฝุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้แบบไม่รู้ว่าสิวมันมาจากไหนนะคะ มันขึ้นมาแบบเยอะมากค่ะ ก็เลยแบบตอนนี้มันออกมาใหม่พอดี แล้วก็เป็นอ่ายังไงอะเป็นแป้งฝุ่นที่แบบช่วยในเรื่องของสิวนะคะ ก็เลยแบบจัดมาเลยจ้า หนึ่งกระปุกไม่แพงด้วยนะ ราคาประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะทุกคน น้องๆอยากให้ไปลองดูนะคะ ตอนนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ได้มาจากเพจค่ะ ก็เป็นลิปของ Dreame Smooth นะคะ อันนี้เป็นสี ดี ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสีแบบประมาณนี้เลย ก็ราคามันไม่แพงเลย ได้มาถูกมากนะคะ ก็เลยแบบเออ ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ เห็นราคาไม่แพงก็เลยกดมาเลยจ้า แล้วก็มาสองตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ได้มาจากเพจพิมรี่พายแหละ ก็เป็นตัวอะเซรั่มของซันวาซูนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบก็เซรั่มซันวาซูเนาะมันก็ช่วยในเรื่องอะไรก็ทุกคนก็รู้กันอยู่เนาะ ก็อันนี้แอนยังไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองใช้นะคะ เดี๋ยวลองใช้แล้วเป็นยังไงก็จะมาบอกนะคะ ถ้าใช้ดีอาจจะไปซื้อตัวของจริงมาใช้ก็ได้ค่ะ นี่เป็นตัว tester เนาะขนาดอยู่ที่ประมาณ แปด มิลลิลิตร นะคะ เอาไว้ใช้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นทาเต่านะคะ ทาเต่าของนี่เลยนะคะ มันเป็นของแบบของต่างประเทศอะแอนก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ตัวนี้มันเป็นสูตรแบบ อ่า เวอร์เฟิร์ส อ่า อันนี้แอนไม่แน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นอะไรนะคะ ก็มันเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ ยังไม่ได้ลองใช้เนาะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ อยู่ที่ร้อยกว่าบาท ก็เขาบอกว่าใช้ตัวนี้แล้วมันจะช่วยแบบลดกลิ่น แล้วก็ลดเหงื่ออะไรพวกนี้ก็เลยแบบ เอย ก็คือเห็นเขาฮิตกันอะ ก็เลยแบบว่าเอออยากลองซื้อมาใช้ดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของแอนนะคะ วันนี้ก็คือแบบมาไม่เยอะนะคะ แต่ก็แบบอยากมาหาทุกคนแหละก็คิดถึงนะคะ ไม่ได้มาทำคลิปตั้งนานแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังติดตามแอนอยู่ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้แอนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสัญญาว่าจะมาบ่อยๆนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย